สายอีจ๊อกนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยไหลดีนะคะ ก็เทียบกับความสูงของตัวเองนะคะสะพายเป้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ยืดอีจ๊อกออกไปอย่างนี้นะคะ เทียบความสูงของตัวเองนะคะ จุด ค่ะวิธีทำก็ทำอย่างนี้นะคะ ใช้หนังยางนะคะ หนังยางรัดนะคะรัดสายเทียบกับท่อนะคะ แล้วก็ทดลองดูนะคะ ทดลอง ยืดออกไปให้พอดีกับขาของตัวเองและความสูงของตัวเองนะคะ เมื่อเราวัดขนาดได้พอดีแล้วนะคะเราก็ ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาสายนะคะยัดใส่ท่อนะคะ แล้วก็ใช้เข็มขัดรัดนะคะ ใช้ไขควงก็ได้นะคะ รัดให้แน่นนะคะ ค่ะเมื่อตัดสายประกอบเรียบร้อยนะคะ ก็ปุ๋ยก็จะไหลคล่องนะคะ ตามความสูงของเรานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
ก็จะมา วิธีการใส่ปุ๋ยแบบฝังกลบ กับ นวัตกรรมใหม่ อีจ๊อก
นี่ครับใส่แบบง่ายๆ สารอาหารลงต้นเต็มที่ ผลผลิตเราก็จะออกมาดีครับ ต้นมันได้รับสารอาหารแบบเต็มที่ ถึงรากถึงโคน นี่มันเราก็จะได้แป้งเยอะหัวใหญ่ น้ำหนักดี ได้ราคา นี่ครับ วิธีการใส่ก็แบบง่ายๆครับ แค่จิ้มลงไป ง่ายๆเลยครับง่ายๆนี่ เบาแรง ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างคนใส่ปุ๋ยครับ ทำเองได้ ใช้เวลาน้อยนิด